ช่วงอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือ อร่อยยกนิ้วกับชาตรามือครับวันนี้ผมนิกเล่งหงนะครับพาทุกท่านครับมารู้จักกับอีกสาขาหนึ่งของชาตรามือฮะที่ตอนนี้สาขานี้เนี่ยเขาเพิ่มขยายความปังขยายความเท่ขยายความสุดให้ทุกท่านเนี่ยได้สามารถมานั่งได้แบบสบายๆครับกับสาขานี้ฮะร้านชาตรามือสาขาสี่แยกเกษตรนั่นเองครับร้านนี้นะครับเขาเปิดทุกวันฮะตั้งแต่เจ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่มเปิดกันแบบยาวๆเลยนะครับร้านชาตรามือสาขาสี่แยกเกษตรเนี่ยเป็นสาขาที่ปรับใหม่นะฮะให้ใหญ่กว่าเดิมครับมีที่นั่งฮะแล้วก็พิกัดเนี่ยง่ายๆเลยสามารถเดินทางมาได้เลยครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกับมอเกษตรประตูอมรนี่เองนะฮะใครที่กำลังหาที่นั่งทำงานชิลๆนะครับนิกเนี่ยแนะนำให้มาที่สาขานี้เลยนะครับและมาที่เครื่องดื่มกันดีกว่าครับเครื่องดื่ม seasonal ของเดือนนี้กันบ้างนะฮะวันนี้เนี่ยแนะนำถึงสามเมนูด้วยกันครับเป็นเมนูที่สดชื่นสุดๆมีส่วนผสมของน้ำมะพร้าวครับที่ใส่มาพร้อมกับท็อปปิ้งวุ้นมะพร้าวเส้นที่ทำมาจากมะพร้าวแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะรสชาติเนี่ยหวานหอมกลิ่นของมะพร้าวครับทานแล้วเนี่ยจะรู้สึกสดชื่นใครเป็นคนที่ทานเจในช่วงนี้นะฮะก็สามารถทานสามเมนูนี้ได้นะครับผมและเมนูอร่อยยกนิ้วในวันนี้ฮะต้องนี่เลยครับชาไทยวุ้นน้ำมะพร้าวนั่นเองนะฮะหรือว่า Thai tea cocoa jelly นั่นเองครับผมตัววุ้นมะพร้าวของเขาเนี่ยเป็นทำมาจากมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อืม เมนูนี้นะครับจะมีความหอมจากชาไทยนะผสมผสานกับความหอมอ่อนๆจากน้ำมะพร้าวแล้วก็ยังบวกกับท็อปปิ้งวุ้นมะพร้าวเส้นที่มาเพิ่ม texture ครับให้แก้วนี้เนี่ยมีความอร่อยลงตัวแก้วนี้นะนิทานเข้าไปแล้วเนี่ยหนึ่งเลยก็คือจะมีความได้กลิ่นของชาไทยและมีความหวานหอมของตัวน้ำมะพร้าวและทีเด็ดก็คือตัววุ้นมะพร้าวที่มาเพิ่ม texture ให้เคี้ยวแล้วมันเนี่ยหนึบหนับอย่างที่เขาบอกไว้ทำให้แก้วนี้มันอร่อยลงตัวมากขึ้นนั่นเองนะครับต่อไปครับเป็นเมนูนี่ฮะชาเขียววุ้นน้ำมะพร้าวนั่นเองนะครับนี่เลยเป็น Thai green tea cocoa jelly นั่นเองนะฮะ อืม อืม เมนูนี้นะทานเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมีชาเขียวหอมๆแบบเข้มข้นเลยครับที่เติมความหวานมาด้วยน้ำมะพร้าวที่เป็นรสชาติที่อร่อยสดชื่นและเข้ากันสุดๆเลยทุกท่านด้านล่างเนี่ยก็ยังมีวุ้นมะพร้าวเส้นเนี่ยใส่มาอีกด้วยนะฮะเรียกได้ว่ามีให้ทุกแก้วเลยจัดเต็มสุดๆเลยครับต่อมาเลยครับเป็นอเมริกาโน่วุ้นน้ำมะพร้าวนั่นเองนะฮะหรือว่าอเมริกาโน่โคโค่เยลลี่ฮะ ท่านผู้ชมครับทานเข้าไปแล้วเชื่อเลยนะครับว่าเมนูนี้ฮะต้องไปอยู่ในใจหลายๆคนแน่นอนครับเพราะว่าเป็นการทานกาแฟที่มีความหอมของน้ำมะพร้าวทุกท่าน เรียกได้ว่าทำให้สดชื่นคูณสองไปเลยสำหรับใครที่ชอบทานกาแฟหรือว่าสายกาแฟคุณห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะฮะคุณต้องมาทานเมนูนี้ให้ได้กับอเมริกาโน่วุ้นน้ำมะพร้าวครับอร่อยมากฝากไว้เลยนะครับกับสามเมนู seasonal ของชาตรามือนะฮะนิกบอกไว้เลยครับว่าคุณสามารถมาทานได้ทุกวันนะฮะกับสามเมนูนี้และยิ่งไปกว่านั้นครับช่วงนี้นะฮะเข้าใกล้ช่วงเทศกาลเจนะฮะใครที่ทานเจทุกท่านคุณก็สามารถมาทานสามเมนูนี้ได้เช่นเดียวกันที่หน้าร้านชาตรามือกว่าสองร้อยสาขาทั่วประเทศไทยนะครับฝากเอาไว้เลยครับวันนี้มีเครื่องดื่มดีๆไปแล้วนะครับนิกก็ต้องขอปิดท้ายด้วยเครื่องดื่มเหมือนเดิมครับนี่เลยครับชาเขียวนมเอ็กซ์ตร้ากรีนจากชาตรามือนั่นเองครับ โอ้โหอร่อยมากหอมมากเป็นผลิตภัณฑ์ชาเขียวเอ็กซ์ตร้ากรีนครับคัดสรรพันธุ์ชาครับที่เหมาะสำหรับทำชาเขียวนมครับผ่านขบวนการผลิตที่พิถีพิถันครับจนได้รสชาเขียวสูตรที่มีความหอมอร่อยไม่มีกลิ่นมะลิครับเหมาะสำหรับทำเมนูเครื่องดื่มชาเขียวนมหรือว่าใช้เป็นวัตถุดิบสำหรับทำขนมหวานเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันครับสามารถหาซื้อได้ที่หน้าร้านชาตรามือกว่าสองร้อยสาขาทั่วประเทศไทยหรือว่า Shopee Lazada ครับ search ว่าชาตรามือครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ ไลน์ แอดครับแอดชาตรามือนะจ๊ะและอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับมีแบบสูตร original และสูตรขิงผง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลครับสามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยแผนกชากาแฟ Shopee Lazada search ว่า Herbal House Underscore Official สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดครับ at Herbal House และอีกหนึ่งช่องทางใหม่ครับ TikTok search ว่า Herbal House นะครับและสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับว่าผมนิกเล่งหงจะพาไปอร่อยยกนิ้วที่ไหนกันต่อในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเจอกันนะครับ